สวัสดีครับ เราก็มาถึงในเรื่องของการจัดการเรื่องของ title ตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าข้อความตรงนี้นะครับ heading ตรงนี้เนี่ย ตรงข้อความตรง test post text from word ตรงนี้นะครับ มายังไงรู้สึกว่ามันกว้างมันใหญ่ไปอยากเปลี่ยนสีอยากจะแก้ไขปรับปรุงต้องทำยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาบอกนะครับสำหรับข้อความตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรง header option นะครับ ถ้าเราดูใน edit post ตรงนี้นะครับ นี่ผมกดซูมนะครับ ข้อความก็เลยใหญ่ขึ้นนะครับดูแบบปกตินะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ header option ก็คืออันแรกคือ show page title ถ้ากดปุ๊บ ก็จะมาเป็นหน้าแบบเมื่อกี้นะครับมีข้อความตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรา hide page title นะครับ แล้วก็อัปเดต อัปเดตนะครับ ก็จะไม่มี page title ตรงนี้นะครับ setting เมื่อสักครู่นี้อยู่ที่ สอง ปุ่ม สอง page header option ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะซ่อนไว้อยู่นะครับ ก็ลองเปิดออกมาดูนะครับ นี่ผมลองเปิดไว้แล้วกันนะครับ เราสามารถแก้ไขปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ ไปที่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีแก้ไขปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ไปที่ Theme Option แล้วก็ Page Title ตรงๆเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับจะมีให้เลือกนะครับ อธิบายก่อนว่าแต่ละส่วนเรียกว่าอะไรนะครับ ตรงนี้คือข้อความนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็น title area นะครับ เป็น title area ตรงนี้ แล้วตรง home กับ uncategorized ตรงนี้เรียกว่า bread crumb นะครับ หรือว่าเศษขนมปังที่เราโรยไว้นั่นเองนะครับ ให้เราเลือกว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อันนี้ผมเอาเป็นชิดทางขวานะครับ ลองเปลี่ยนนะครับ save option save ครับอ่าแล้วผม refresh ใหม่นะครับ ดูว่าชิดทางขวาไหม โอเค ชิดทางขวา เห็นไหมครับ หรือเราอาจจะเลือกอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ เราก็เลือกความสูง ความสูงตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ผมปรับความสูง ไปที่ แปดสิบ ผมเลือกเป็น center นะครับ แล้วก็ปรับความสูงที่ แปดสิบ ซูมให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ refresh ทีหนึ่งอ่า ตอนนี้เป็น แปดสิบ นะครับ ความสูง อ่า แปดสิบ อ่า ถ้าผมลองยืดย่อเบราว์เซอร์ดูนะครับ อ่า ก็จะเป็นเห็นเป็นแบบนี้ ครับ อ่า ตรงนี้ผมลอง Page Title ตรงนี้นะครับ อ่า ตรง Breadcrumb ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อัน อันแรกนะครับ คือพอเข้าไปถึงนะครับ เป็น Page Title ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ก็เลือกตรงนี้ว่าซ้ายจัดขวาความสูงเท่าไหร่นะครับ Page Title มีไม่มีอยู่ตรงนี้นะครับ เอช หนึ่ง เอช สอง ตรงนี้แล้วแต่เราตั้งนะครับ ก็คือสัมพันธ์กับเรื่องของ Google เหมือนกันนะครับ ว่าข้อความแรกที่อยู่บนสุดนะครับ ควรควรจะเป็น เอช หนึ่ง แล้วแต่ความสวยงามนะครับ ต่อมา Breadcrumb มีไหมนะครับ มีสีอะไรนะครับ แล้วก็ลักษณะสไตล์เป็นยังไงนะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมเลือกไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็ลองเซฟดู อ่า เซฟเสร็จแล้วนะครับ ก็ refresh ครับ breadcrumb ตรงนี้จะหายไป หายไปแล้วนะครับ อ่า รู้สึกว่ามันน้อย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพิ่มความสูงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ background color ผมเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีน้ำตาลส้มๆ ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า ได้ละ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนสีตัวอักษรก็มาที่ตรงนี้นะครับ นี้เป็นสีดำใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้ อ่า อยากให้ฟอนต์เล็กลงหน่อยก็เปลี่ยนเป็น เอช สาม ก็ได้นะครับ แต่จริงๆด้านบนก็ควรจะเป็น เอช หนึ่ง หรือ เอช สอง นะครับ กำลังดี ลองเปลี่ยนเป็น H เอช สี่ ดูแล้วกันจะได้แตกต่างนะครับ เซฟครับ อ่า นี่ฟอนต์เล็กลงแล้วนะครับ ดูเล็กไปหน่อยผมเซฟอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเปลี่ยนสี โอเค อ่า โอเค นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้สำหรับในเรื่องของการแก้ไข title ตรงนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ